รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
น้องนาทัชชากินข้าวอยู่ กินกับอะไรคะ
กินข้าวกับต้มปลา
ต้มปลา จะได้ฉลาด คิดเลขเก่งๆ ดีไหม
ดี
พูดเพราะๆ
ดีค่ะ
โอ้โห มาอ้าปากใส่ ข้าวเต็มปาก ต้องพูดให้เพราะๆ แต่พูดดีๆ พูดดีๆ อย่ากระแทกเสียง พูดใหม่
ดีค่ะ
กินข้าวยังจะไปหาอะไรมาแขวนคอ
ทำเองมา
อ่าไหนมาดูสิ ไม่ต้องมาใกล้ค่ะคุณ เธอบอกว่าอะไรนะ เธอบอกว่าอะไร
Glück bringen อันนี้มัน Glück bringen
ใส่แล้วจะเป็นยังไง
Glück bringen
จะได้โชคดี โดนตีไปทีนึงโชคดีไหมฮะ
ตอนนั้นยังไม่ใส่นะ
<laughs> ตอนนั้นยังไม่ใส่ แล้วเดี๋ยวใส่แล้วคิดว่าจะโดนตีไหม
ถ้าใส่ไม่ตอนตี
คนมันดื้อยังไงมันก็โดนตีต่อให้ใส่อะไรมันก็โดนตี